เป็นไงพวกมึงได้บ้างเดี๋ยวกูไปงานต่อไปนะ
มึงใจเย็นก่อนได้ปะ เอาจริงว่ากูยังไม่เข้าใจข้อสี่เลยเนี่ย
เหี้ยมึงจะให้กูอธิบายซ้ำกี่รอบว่าข้อสี่กูอธิบายให้มึงพวกมึงแบบว่าเยอะแล้วนะไอ้เหี้ยพรุ่งนี้มึงสอบนะเว้ยมึงจะพลาดไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมึงก็ดูมึงอธิบายมึงเอาอะไรมาให้พวกกูเข้าใจอ่ะ
โอ้มึงจะให้กูอธิบายซ้ำกี่รอบวะวิน
เฮ้ยภูมิ มึงไม่ต้องแบกรับทุกอย่างก็ได้นะเว้ยจริงอะ
โอ้โหเหี้ยถ้าพ่อมึงถ้าพ่อมึงขอดูใบคะแนน มึงทำไงอะถ้าคะแนนมึงได้น้อยอะพ่อมึงจะทำไงอะ
กูรู้ว่ามึงเครียดเว้ย มึงรู้ปะ พ่อกูอะฉีกกระดาษคำตอบต่อหน้ากูอะ ตอนที่พ่อกูรู้ว่ากูได้คะแนนน้อยอะ มันก็แค่คณิตศาสตร์นะเว้ย แค่ตัวเลขอะ ทำไมมันถึงทำให้คนคนหนึ่งเก็บได้ขนาดนี้วะ
กูรู้มึงเครียดเว้ย แต่ในสถิติ ค่านอกกลุ่มเขาเรียกว่าเอาชายเว้ย แต่มันไม่ได้แปลว่ามึงผิดเว้ย มึงแค่แตกต่าง
มึงรู้ใช่ไหม ว่าคะแนนพวกเนี้ย มันไม่ได้บอกค่าอะไรในตัวมึงเลยนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย มึงอย่าพูดมันมันเป็นเรื่องง่ายดิวะมึงไม่ไม่เข้าใจหรอกไอ้เหี้ย ไอ้คะแนนที่มึงพูดว่ามันแค่เนี้ย แม่งเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้อาม่ากูยิ้มได้ แล้วมึงรู้อะไรไหม ถ้ากูแม่งไม่มีมันอะ แม่งเหมือนกูไม่มีค่าเหี้ยเลย
กูสอบได้คะแนนเกือบเต็ม แม่งขายแค่สามคะแนนแม่กูยังถามอีกสามคะแนนไปไหน มึงเคยไหมฟิล์ม ทำได้แค่เกือบดีพอ แต่ไม่เคยดีพอสำหรับใครเลย
เพราะอย่างนี้ใช่ไหม เพราะเรื่องนี้ เพราะเหตุผลแบบนี้ เลยทำให้มึงเกลียดวิชาคณิตศาสตร์
ไม่ได้เกลียดตัวเลขเว้ย แต่กูอะ เกลียดคนที่เอาตัวเลข มาใช้วัดคุณค่าในตัวกู แค่นั้นเลยเว้ยฟิล์ม
มึงคิดว่าพรุ่งเนี้ยพวกเราทำข้อสอบได้ปะวะ
ที่จริงอ่ะ กูก็ไม่อยากให้พวกมึงคิดมากกันนะเว้ย เพราะถ้าเราทำเต็มที่แล้วแม่งก็ไม่มีเรื่องเสียดาย มึงเคยดูเรื่องสไปเดอร์แมนปะ
อืมกูดูเคยดูอยู่
กูอะเวลากูทำอะไรอะกูไม่อยากคาดหวังเว้ยเพราะถ้าเราไม่คาดหวังอะ เราแม่งก็จะไม่ผิดหวัง
คนเราเอาชีวิตมาเทียบกับสมการ ทั้งที่บางโจทย์ในชีวิตมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง บางทีเราอาจจะต้องเรียนรู้ว่าเราไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป